สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพุธที่3เดือนเมษายนปี พุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้คุณจิตรกรเนี่ยให้ชื่อว่าเมื่อหนู มองกาสิโน หนูหมายถึงคนหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงสัตว์สี่ขา เนื้อหาใจความคุณจิตรกร เริ่มต้นคำว่าหนูน่าจะหมายถึงคนครับ นายอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สวมหมวกอีกใบหนึ่งคือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย อนุทินเนี่ยพูดถึงกรณีที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติเห็นชอบรายงานผลการพิจารณาศึกษาเรื่อง การเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือที่เรียกกันว่า Entertainment Complex เพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศ อนุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ มันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าอยากจะรู้ว่าความจำเป็นมีอย่างไรเนี่ยต้องลองไปเที่ยวที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เสร็จแล้วก็มองไปที่ฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยความเจริญก็ไปอยู่ที่ฝั่งตรงกันข้ามซึ่ง ไม่ใช่ประเทศของเรานะครับ ไม่ต้องไปจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับตอนนี้คนจะไปฝั่งตรงกันข้ามเพราะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีท่าอากาศยานนานาชาติแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้า Entertainment Complex ไปอยู่ฝั่งนั้นทั้งหมดเนี่ยเมืองไทยก็เหลือแค่ สถานที่ซึ่งใช้ สำหรับการแก้บนที่ไหว้เจ้าเท่านั้นแหละครับคำถามคือว่าแล้วเราจะเอาหรือไม่ นี่คือคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ คุณจิตรกรบอกว่านักข่าวเขาก็ถามคุณอนุทิน ว่าคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยจะขัดกันหรือเปล่า อนุทินตอบว่าอย่างนี้ ต้องมีการตีความให้ถูกนะครับว่า Entertainment Complex เนี่ยมันไม่ใช่บ่อน เพราะว่า Entertainment Complex มันจะประกอบไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารส่วนที่เป็นคาสิโนหรือว่าบ่อนเนี่ยตรงนั้นจะไม่เรียกว่าเป็นบ่อนการพนัน แต่ถ้าเป็นสิ่งถูกกฎหมายเราจะเรียกว่าคาสิโนซึ่งจะต้องมีกฎมีระเบียบอย่างเช่นว่าเด็กอายุไม่ถึง18ปีห้ามเข้า เรื่องเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปตั้งกฎว่าคนที่จะมาเล่นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการหลอกตัวเอง แล้วเงินทองก็จะไหลไปประเทศตรงกันข้ามทั้งหมดนะครับเงินบาทจะกลายเป็นเงินกีบเราจะไปอยู่ตรงนั้นหรือไม่ล่ะครับ นี่เป็นความเห็นของคุณอนุทินที่คุณจิตรกรเนี่ยบอกว่า ผมอ่านความเห็นอ่านความคิดของคุณอนุทินด้วยความสลดหดหู่ แล้วก็ลำพึงอยู่ในใจ ตามลำพังว่า ประเทศกูเนี่ย มันมีรองนายกรัฐมนตรีที่มีสติปัญญาเท่านี้จริงๆหรอวะเนี่ย ขีดเส้นใต้บรรทัดนะครับที่คำว่า ถ้า Entertainment Complex ไปอยู่ฝั่งนั้นทั้งหมดเมืองไทยก็จะเหลือแค่สถานที่ ที่ใช้ในการแก้บนหรือไหว้เจ้าเท่านั้นแล้วเราจะเอาหรือไม่ ขีดเส้นใต้บรรทัดเอาไว้ตรงนี้นะครับ คุณจิตรกรอธิบายความอย่างนี้ครับ คำพูดที่ขีดเส้นใต้บรรทัดเนี่ย มันเป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงทัศนคติและก็สติปัญญาของคนที่พูดเอาไว้อย่างชัดเจน คนที่เขาไปไหว้พระไหว้เจ้าที่ฮ่องกงสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยนะครับ หรืออย่างในบ้านเราเนี่ยลองไปสำรวจรายรับของวัดหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ลองไปสำรวจ รายรับของวัดพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนม ลองไปสำรวจรายรับของวัดไตรมิตรกรุงเทพมหานคร ลองไปสำรวจหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูสิครับว่าขนาดของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลขนาดไหนโดยที่ไม่ต้องนำพาผู้คนและสังคมเนี่ยไปสู่เรื่องของการพนันเลยด้วยซ้ำไป ความสามารถทางสติปัญญาที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย เลยทำได้เพียงแค่การมองมุมง่ายๆว่าเมื่อมีบ่อนแปลว่ามีเงิน ดังนั้นจึงต้องตามมาด้วยคำพูดที่ต้องขีดเส้นใต้บรรทัดหนาๆเอาไว้อีกนะครับว่าเงินทองก็ไหลไปประเทศตรงกันข้ามหมดเงินบาทจะกลายเป็นเงินกีบเราจะไปอยู่ตรงนั้นหรือไม่ ที่ขีดเส้นใต้บรรทัดเอาไว้ตรงนี้เนี่ย ถามคุณอนุทินหน่อยนะครับ ว่าการเปิดบ่อนหรือจะเรียกว่าคาสิโน Entertainment Complex หรือจะเรียกหาเหวอะไรก็ช่างเถอะครับ มันมีอะไรที่เป็นหลักประกันได้ว่าคนที่จะมาเข้าบ่อนบ้านเราเนี่ยมีมากและคนบ้านเราจะไม่ไปบ่อนต่างประเทศอีกตอบสิครับ ตอบหน่อยสิครับอะไรจะเป็นหลักประกันครับว่าเงินในบ้านเราเนี่ยจะอยู่ในบ้านเราแล้วเงินบ้านอื่นเขาจะไหลมาบ้านเราอะไรครับเป็นหลักประกัน นี่เป็นประการแรกนะครับประการต่อมาเนี่ย คุณจิตรกรหยิบยกเอาคำพูดของคุณอนุทินอีกประโยคนึงขึ้นมา ประโยคที่บอกว่าต้องลองไปเที่ยวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วมองไปฝั่งตรงกันข้าม คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับคุณอนุทินครับ เวลาที่คุณมองไปเนี่ย คุณไม่เห็นความช่อฉนของกลุ่มทุนสีเทาที่เข้ามากอบโกยผลประโยชน์ จากแผ่นดินอื่นเลยแหละครับ ที่เขาได้รับเนี่ยมันแค่เศษเงินบ้างคุณมองไม่เห็นเลยแหละครับ คุณมองไปแล้วคุณก็เห็นแต่ความขาวสะอาดของบ่อนฝั่งตรงข้ามจริงๆแหละครับคุณอนุทิน คุณไม่เห็นทุนจีนเทา คุณไม่เห็นการฟอกเงินเลยแหละครับคุณไม่เห็นทางผ่านของอาวุธและก็ยาเสพติดเลยแหละครับคุณไม่เห็นสวรรค์ของมาเฟียจริงๆเลยแหละครับ ถ้าไม่เห็นเนี่ยผมว่าตากับใจของคุณเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ นี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับ มีถ้อยคำที่น่าเอือมระอาอีก ถ้อยคำหนึ่ง ที่อนุทินเนี่ยบอกว่าเอาขึ้นมาบนดินจะได้ควบคุมได้ เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมาย ถ้อยคำชุดนี้แหละครับคุณจิตรกรบอกว่าข้อแรกเนี่ย เอาอย่างนี้นะเรามาคุยกันก่อน ว่าเมื่อมีบ่อนหรือคาสิโนหรือจะเรียกว่า Entertainment Complex ถูกกฎหมายแล้วเนี่ย ใคร เป็นคนควบคุมครับ ทั้งการพนันถูกกฎหมายทั้งการพนันที่ผิดกฎหมายก่อนหน้านี้เนี่ยมันหรือหน่วยงานนั้นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ได้ประโยชน์จากบ่อนเถื่อนซ่องเถื่อนและอบายมุขเถื่อนทั้งหลายก่อนหน้านี้ ใช่คนคนเดียวกันหรือไม่ และอะไรล่ะครับที่ทำให้มันเนี่ยใจดีมีศีลธรรมขึ้นมามีความสุจริตโปร่งใสขึ้นมาเลิกเรียกรับผลประโยชน์จากกิจการพวกนี้กันขึ้นมาอย่างทันทีทันใดอะไรล่ะครับ และจะทำหน้าที่กันอย่างซื่อตรงจนถึงขั้นการพนันผิดกฎหมายสลายตัวไปเลยเหลือแค่การพนันถูกกฎหมายจริงๆอย่างนั้นเหรอครับ ข้อต่อมาเนี่ยนะครับคุณจิตรกรบอกว่าอะไรที่จะเป็นเครื่องรับประกันได้ว่าเมื่อมีคาสิโนถูกกฎหมายแล้วเนี่ยบ่อนเถื่อนมันจะหมดไปจากผืนแผ่นดินไทย ในเมื่อบ่อนเถื่อนเนี่ยมันคือแหล่งผลประโยชน์ของตำรวจของมาเฟียของนักการเมืองและก็ของนายทุนที่ไม่ต้องเอาเงินเข้ารัฐและเป็นบ่อนที่คนเนี่ยเข้าถึงง่ายเป็นส่วนตัวที่สำคัญคือเป็นความลับนะครับ ข้อต่อมาครับข้อ3ที่ผ่านมาเนี่ย มีบ่อนเถื่อนบ่อนแล้วบ่อนเล่าทั้งบ่อนเคลื่อนที่แล้วก็บ่อนประจำมีได้ยังไงครับ การปราบปรามเนี่ยเป็นไปอย่างเอาจริงเอาจังหรือเปล่าหรือแค่ตีหัวกันเพื่อเรียกรับผลประโยชน์แค่นั้น หรือว่าแค่จัดการกับขั้วตรงข้ามก่อนพูดอย่างมักง่ายว่าเอาขึ้นมาบนดินแล้วจะควบคุมได้ตอบก่อนนะครับว่าไอ้ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยทำไมถึงควบคุมไม่ได้ล่ะครับเพราะอะไร ข้อต่อมาข้อที่4จะทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นได้ยังไงครับ ว่าคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยจะไม่กลายเป็นแหล่งฟอกเงินของตำรวจ ของนักการเมือง ของมาเฟีย และก็ของกลุ่มทุนจีนสีเทาทั้งหลาย ข้อต่อมาข้อที่ 5 เมื่อเอาขึ้นมาบนดินแล้วเนี่ยจะส่งเงินเข้ารัฐอย่างครบถ้วนถูกต้องหรือว่าแต่งบัญชีกันนี่เป็นคำถามนะครับ ข้อที่ 6 ครับเงินที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ประชาชนได้กี่เปอร์เซ็นต์ รัฐ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ นายทุนฟาดไปกี่เปอร์เซ็นต์จะออกกฎหมายให้มีคาสิโนถูกต้องตามกฎหมายเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนหรือเพื่อคุณและคนของพวกคุณกันแน่นี่คือคำถาม ข้อต่อมาข้อที่ 7 คนที่จะลงทุนในกิจการนี้เนี่ยก็คือคนที่มีความสัมพันธ์กับคนที่อยากจะผลักดันกฎหมายนี้หรืออาจจะถึงขั้นเป็นนอมินีด้วยซ้ำไป ใช่หรือไม่ครับคุณอนุทินครับ ข้อที่ 8 ประเทศไหนที่มีบ่อน ประเทศไหนที่มีคาสิโนแล้วเจริญรุ่งเรืองบ้างผู้คนอยู่ดีกินดีสังคมดีสถิติด้านอาชญากรรมลดลงบ้างช่วยกรุณายกตัวอย่างมาหน่อยสิครับใกล้ๆบ้านเราเนี่ยอย่างกัมพูชาอย่างเมียนมานี่ก็มีคาสิโนมาตั้งนานแล้วนะครับ มีแล้วมันช่วยให้ชีวิตผู้คนสังคมแล้วก็ประเทศเนี่ยดีขึ้นยังไงครับ ทั้งหมดนี่คือประการที่ 3 ประการต่อมาคือประการที่ 4 เกียรติสิทธิอมรซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ เกียรติได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยให้หัวข้อว่าคาสิโนไม่ใช่เรื่องใหม่ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ เกียรติบอกว่าผมได้ติดตามญัตติของสภาผู้แทนราษฎรที่ต้องการให้พิจารณาเปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายขึ้นในประเทศไทยโดยอ้างถึงผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ รายได้เข้ารัฐสร้างงานเอาสิ่งที่อยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาอยู่บนดินเป็นต้น แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปไกลมากกว่านี้เนี่ย ถามจริงๆเถอะครับ เคยไปศึกษาไหมว่าประเทศที่เปิดคาสิโนแบบถูกกฎหมายแล้วเนี่ยเขาได้รับผลกระทบอะไรตามมาบ้าง ผมสรุปให้ฟังแบบง่ายๆกันแล้วกันนะครับจากผลการศึกษาในประเทศที่เปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายทั้งที่สหรัฐอเมริกาทั้งยุโรปทั้งอังกฤษทั้งออสเตรเลียและก็ประเทศอื่นๆซึ่งพบว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นหลายด้านด้วยกันด้านแรก ไอ้ที่คิดว่าการพนันใต้ดินมันจะหมดไปเนี่ยมันพิสูจน์แล้วนะครับว่าไม่จริงครับใต้ดินก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ด้านต่อมาคือพบว่ากลุ่มที่ไปเล่นการพนันเมื่อบ่อนถูกกฎหมายคือกลุ่มที่ไม่เคยเล่นใต้ดินแต่ เป็นกลุ่มใหม่นะครับ ด้านที่3ครับมีปัญหาอาชญากรรมสูงขึ้นต้องเพิ่มตำรวจในการดูแลความปลอดภัยมากขึ้น ด้านที่4ประเทศบางประเทศเนี่ยมีเด็กติดการพนันตั้งแต่อายุเพียงแค่15ปีถึง17ปีนะครับ เพราะว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ด้านที่5ครับภาษีที่รัฐเก็บได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่คุ้มกับงบประมาณที่ต้องเสียเพิ่มในการแก้ไขปัญหาสังคมและอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ด้านที่6ครับประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คิดว่าจะได้เนี่ยปรากฏว่าส่วนใหญ่ประโยชน์ที่ว่านี้ มันไปอยู่กับนายทุนนะครับ แล้วก็ด้านที่7ครับประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยอันดับต้นๆเนี่ยเขาก็ยืนยันอย่างเป็นทางการโดยเอกอัครราชทูตของเขานะครับว่าถ้ามีการเปิดคาสิโนอย่างถูกกฎหมายจะมีการจำกัดนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ทั้งหมดใน7ด้านด้วยกัน ผมก็เลยอยากจะให้ทุกฝ่ายช่วยกันศึกษาให้ชัดเจนก่อนจะดีไหมครับ ก่อนที่จะไปไกลกันมากกว่านี้นะครับเพราะว่าผลกระทบที่เกิดจากประสบการณ์จริงในประเทศต่างๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดกันเอาไว้นะครับ ทุกประเทศต่างก็ต้องกลับไปทบทวนนโยบายนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับประเทศของเขาจริงหรือไม่จริง หากจะสร้าง Entertainment Complex ที่ไม่มีคาสิโนเพื่อดึงดูดนักลงทุน หรือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถทำได้ไหมทำได้ครับเพราะไม่สร้างผลกระทบทางสังคม แต่คนที่คิดจะสนับสนุนให้ตั้งคาสิโนอย่างถูกกฎหมายเนี่ยต้องถามด้วยนะครับว่าคุณพร้อมหรือเปล่าครับ พร้อมที่จะรับผิดชอบกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยหรือไม่เนี่ยพร้อมไหมครับผมไม่อยากเห็นนะครับว่ารุ่นเราสร้างมรดกบาปให้กับลูกหลานของเรานะครับผมไม่อยากเห็นครับ นี่คือคำพูดของคุณเกียรติสิทธิอมร บทสรุปเนี่ยนะครับคุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ก็ฝากคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในฐานะที่คุณอนุทินเนี่ยก็เป็นพ่อของลูก และก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ ได้โปรดนะครับ โปรดเป็นหลักให้กับคนที่ไม่มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ เพราะว่าอำนาจเนี่ยอยู่ในมือของพวกคุณที่รวมกันเป็นฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายนิติบัญญัติ และก็ขอให้จงเป็นหลักที่มีสติ เป็นหลักที่มีปัญญา เป็นหลักที่มีดวงตามองเห็นรอบด้านที่ไม่ดื้อๆแล้วก็ด้านๆนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ